สวัสดีครับ โอ้โหสองสหายนี่อะไรแต่เช้านี้ โอ้ฝีมือการตกปลา โอ้ดีดีเลย เดี๋ยวระวังตกน้ำนั่นน่ะเอามาใกล้ๆดิ ทำข้างบน ไอ้ยาเดี๋ยวผมจะปิ้งเลยปิ้งกินเลยทำเป็นอาหารเช้าเลย ไป โอ้ ฝีมือไม่ธรรมดานี่เฮงเจียนี่ตกปลา ไป ฮะ โอ้โหกิจกรรมก่อนไปโรงเรียนนะฮะเนี่ย ถือว่า <coughs> ก่อนไปโรงเรียนวันนี้แดดสดใส ตื่นเช้าวันใหม่ เราสดใสทุกวัน นี่ ไม้ไอ้นี่พังแล้ว ดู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 ไป <laughs> เอาใหญ่กว่านี้อีกเหรอโอ้ยแค่ไหนก็เอานะ เก็บไว้หน่อยเดี๋ยวปิ้งเลย แล้วปลาตัวนี้ออกมานี่ ปลาไม่เข้ารีตะข่าย
ก่อนไปเรียนเนาะ
อืม
มาทางพี่มาทางพี่
เลิกเรียนหาอีก
มาทาง
ไปเรียนหาอีก
เปิดให้หน่อยค่ะ
เปิดอะไรคะ
เปิดกระมังให้หน่อยค่ะ
แม้อยู่ๆให้เปิดเธอก็
เปิดกระมังเปิดกระมัง
<laughs> อ๋อมา อู้
ยังยังยัง
เอานี่เหรอได้สองตัวแล้วเหรอ
ใช่
ไอ้ยะ
ก่อนไปโรงเรียนอ่ะ
แสดงว่าตอนเช้าปลากินเนาะตอนเย็นๆปลาไม่ค่อยกินอ่ะ พวกนี้ได้สองตัวแล้วนั่น
มันแล้วแต่วันนะ บางวันก็ตอนเย็นนะกินเยอะอ่า
เหรอ ไอ้ยะ แหม่เซียน เซียนเจียกับเซียนตัน เซียนตกปลา เดี๋ยวทำคันเบ็ดเอาไว้ปักตามนาดีกว่ามั้งหาปักขอปลาช่อนนี่
แม่น
นี่
ทำให้หน่อย
ทำให้หน่อยใช่ไหมครับ เดี๋ยวพ่อไปหาไม้ไผ่ก่อน เออเพราะว่าอะไรปักเบ็ดอะ ตรงนั้นอะลุ้นกว่าอีกมันกว่าอีก
พอแล้วพี่เจียเดี๋ยวไปโรงเรียนแวะ
ใส่ขี้เจียไปลูกเปื้อนพอละ
เพื่อนเดี๋ยวตอนแรงค่อยมาหาต่อ
อืม
ไส้เดือนหัน
ไปเก็บไว้ดีๆเบ็ด
เออนี่เด้ ก็ติดเบ็ดแล้วล่ะทางนี้ก็ได้
เก็บไว้ดีๆ
นี่ก็ติดเบ็ดแล้วนี่ เด็บเด็บ
<laughs>
เออ
คู่หูนรกเจียกัปตัน
หมุน
เจอกันเมื่อไหร่ นรกแตกเมื่อนั้น ไอ้คู่หูนรกแตก ยิ่งกว่าไมอามี่ไมอามี่ไว
โอ้เป็นไง
โอ้ยิ่งกว่าเดอะบอยอะไรสองคนนี่
ลุยลุยขนาดได้สองคนเลย
เออเก็บไว้ดีๆพี่
เอาไว้ข้างหลังเหมือนเดิมลูก
โอ้โห
ได้หรือยัง
ไป
ไปละไปไปโรงเรียนไว้
ได้กี่ตัว
ได้สองตัว แม่ นะฮะ
เอาตอนเช้า
เออตอนเย็นมากันไปทางเขา
ไป ส่วนเย็นเลิกเรียนมาก็จัดอีกหนึ่งผลงาน
เตรียมความพร้อม ไปแล้ว
เก็บสายชาร์จก่อน
ไปแล้ว กลับไปแล้ว
<coughs> หืม
ออกกันไปแล้ว
อืม
โตมาไปทำงานก็ไปด้วยกัน
ใช่อย่ามีแฟนคนเดียวกันเด้เดี๋ยว
อย่ามีแฟนคนเดียวกันแล้วมันตีกัน
เราทะเลาะกันเด้ <laughs>
ต้องมีของใครของมัน เออคนไหนเลือกได้สวยคนนั้นได้ดี
เออ
ใช่ไหม จังเลย
<laughs>
สงสัยพี่สงสัยพี่ตันแล้วได้ดีพี่ตันรูปหล่อ
โอ้ย
เดี๋ยวสงสัยก็แห้งพี่เอิบอะ สาวไม่ชอบคนดำบ่
ผู้สาวผู้สาวชอบได้คนนำ
สงสัยสาวบ้านบอนบ่ชอบคนดำว่ะ แมวได้ปุ้ยเอ้ย แมวข้างหน้าพี่
<laughs> นี่ไปเรียแล้ว
อ๋อมันลูกลายใช่แมวหัน
เอาปึ๊บ ไป
ไปเลยขึ้นรถบ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย
อืม อืม
คุณพ่อสวัสดีครับ
รัก
ครับสวัสดีครับ
เดียวอยู่
เมื่อกี้นะครับ
สวัสดีครับ
ครับไป
อ้าวพี่เอฟอีก
สวัสดีครับ
นี่เลยครับ
สวัสดีครับบายบาย ไปแล้ว นอน นอน สัญลักษณ์ พ่อแม่สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวเข้าไป หาอะไรทำในร้านก่อนเดี๋ยวจะมาส่องดูเห็ดก่อน ตรงนี้แล้ว กาแฟ เช้าๆต้องจัดกาแฟ วันนี้แดดออกอากาศดีนะครับ วันนี้สดใสดีเหลือเกินนะฮะ เหมาะกับการทำการทำงานนะ อากาศแบบนี้ นี่ แดดออกแล้วดีละ โอเคฮะ เดี๋ยวผม พักคลิปไปเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ ขอบคุณที่รับชม กาแฟด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย